ศูนย์ดิจิทัลศาลปกครองในศูนย์ดิจิทัลชุมชน ได้ริเริ่มจากความร่วมมือระหว่างสำนักงานศาลปกครอง กับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ในการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อให้บริการประชาชนด้านศูนย์ดิจิทัลชุมชน โดยการขับเคลื่อนความร่วมมือดังกล่าว สอดรับกับนโยบายประธานศาลปกครองสูงสุด ที่จะให้บริการประชาชนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ศาลปกครองกำลังจะเปลี่ยนผ่านเป็นระบบศาลปกครองอิเล็กทรอนิกส์อย่างสมบูรณ์ ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สำนักงานศาลปกครองได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ให้ติดตั้งไอคอนศูนย์ดิจิทัลศาลปกครอง ที่หน้าจอเครื่องคอมพิวเตอร์ของศูนย์ดิจิทัลชุมชน จำนวน สองพันสองร้อยยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และการอำนวยความยุติธรรมทางปกครองได้โดยง่าย สะดวก และรวดเร็ว ศูนย์ดิจิทัลศาลปกครองประกอบด้วย หก เมนูดังนี้ หนึ่ง การฟ้องคดีปกครองออนไลน์ เป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่ศาลปกครอง ก็สามารถยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองออนไลน์ได้ เพียงมีไฟล์เอกสาร และสามารถติดตามสถานะผ่านระบบออนไลน์ได้ ซึ่งจะมีคู่มือและวิดีโอแนะนำการใช้งานระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ ด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย หากมีข้อกังวลเรื่องการเขียนคำฟ้อง ในระบบได้จัดเตรียมแบบฟอร์มต่างๆของศาลปกครอง พร้อมตัวอย่างการเขียนคำฟ้อง รวมถึงระบบกำหนดระยะเวลาดำเนินงานคดีปกครอง สอง ปรึกษาคดีปกครองออนไลน์ หากมีความประสงค์จะปรึกษาคดีปกครอง สามารถลงทะเบียนขอรับบริการปรึกษาคดีปกครองออนไลน์ โดยให้มีการปรึกษาผ่านระบบวิดีโอคอล ซึ่งสอดคล้องกับอุปกรณ์ที่มีอยู่ในศูนย์ดิจิทัลชุมชน สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลกฎหมายกับเจ้าหน้าที่ของศาลปกครอง ก่อนยื่นฟ้องคดีปกครองได้ แต่หากต้องยื่นฟ้องจะดำเนินการอย่างไร เจ้าหน้าที่ศาลปกครองจะให้คำปรึกษาทุกข้อสงสัย เพื่ออำนวยความสะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องเดินทางมาที่ศาลปกครอง นอกจากนี้ยังสามารถคลิกเข้าไปรับชมวิดีโอแนะนำการลงทะเบียน ขอรับบริการปรึกษาคดีปกครองออนไลน์ และตรวจสอบสถานะการจองคิวได้ สาม ศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ All Cloud เป็นแหล่งรวบรวมสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบเรียนออนไลน์ e-learning ระบบดูถ่ายทอดสด Live Streaming ระบบสื่อการเรียนรู้ Knowledge ระบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ e-book ระบบสืบค้นข้อมูลหนังสือ Library และหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ โดยจะมีคู่มือและวิดีโอแนะนำการใช้งาน ให้ผู้ใช้บริการสามารถเลือกสื่อการเรียนรู้ได้ตามต้องการ สี่ พิพิธภัณฑ์เสมือนของศาลปกครอง สามารถเข้าเยี่ยมชมศาลปกครองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้สามารถกดเดินเข้าไปดูแบบสามมิติได้ และเป็นระบบเยี่ยมชมแบบ interactive โดยคลิกดูรายละเอียดของแต่ละชิ้นที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ได้ ห้า ฐานข้อมูลการฝึกอบรม ประกอบด้วยหลักสูตรและหัวข้อที่บรรยายฟรีและมีค่าใช้จ่าย โดยวิทยากรของศาลปกครอง ซึ่งฐานข้อมูลการฝึกอบรมจะปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ หก คิว แอนด์ เอ ถามตอบ และบริการอื่นๆ จะตอบทุกข้อคำถาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสืบค้นคำพิพากษา คำสั่ง คำแถลงการณ์ ผ่านแอปพลิเคชันศาลปกครอง หากมีแอปพลิเคชัน Messenger ของ Facebook หรือ ไลน์ Official Account สำนักงานศาลปกครอง หรือยื่นฟ้องคดีปกครองออนไลน์ สามารถสอบถามได้เช่นกัน รวมถึงการให้บริการอื่นๆของศาลปกครอง อาทิ ระบบการสืบค้นบัญชีนัดศาลปกครอง ระบบขอเข้าศึกษาดูงาน และการคัดสำเนาคำพิพากษา คำสั่งชี้ขาดคดีปกครอง สำหรับประชาชนที่เข้าใช้บริการศูนย์ดิจิทัลศาลปกครอง ในศูนย์ดิจิทัลชุมชน ภายในศูนย์จะมีอุปกรณ์ที่ครบครันและทันสมัย เพื่อรองรับการใช้งาน และมีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ คอยแนะนำและตอบข้อซักถาม เกี่ยวกับการใช้บริการศูนย์ดิจิทัลศาลปกครอง ซึ่งเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ดิจิทัลชุมชนทั่วประเทศ ได้ผ่านการให้ความรู้เกี่ยวกับการให้บริการต่างๆ ในรูปแบบออนไลน์ของศาลปกครองเป็นที่เรียบร้อย ในการขับเคลื่อนศูนย์ดิจิทัลศาลปกครองในศูนย์ดิจิทัลชุมชน ทั้ง สองพันสองร้อยยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศ ท่านประธานศาลปกครองสูงสุดได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และติดตามความคืบหน้าของศูนย์ดิจิทัลศาลปกครองอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ทั้งในพื้นที่ห่างไกล และประชาชนกลุ่มเปราะบาง ให้สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และการอำนวยความยุติธรรมของศาลปกครอง รวมทั้งเข้าถึงการใช้งานระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ ได้อย่างสะดวกและทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ศูนย์ดิจิทัลศาลปกครอง นับเป็นแหล่งเรียนรู้อีกทางเลือกหนึ่ง ที่เพิ่มโอกาสและเสริมสร้างความเท่าเทียมให้กับประชาชนทุกกลุ่ม สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และการอำนวยความยุติธรรมทางปกครองของศาลปกครองได้โดยง่าย สะดวกและรวดเร็ว เข้าถึงบริการศาลปกครองได้ครบ จบในไอคอนเดียว ศูนย์ดิจิทัลศาลปกครอง
อุทาหรณ์คดีปกครอง เรื่องคดีที่ไม่อยู่ในอำนาจศาลปกครอง ตอนคดีแพ่ง
สวัสดีท่านผู้ฟังที่กำลังฟังผ่านทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดระยอง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และท่านผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านทาง Facebook สวทระยอง และ Facebook สำนักงานศาลปกครองระยอง วันนี้พบกับรายการร่วมคิดร่วมทำ โดยผมอาปนาพรหมลิขิต
และดิฉันน้ำทองรอดนิยม
พนักงานคดีปกครองสำนักงานศาลปกครองระยองครับ ในวันนี้พวกเราก็จะมาบอกเล่าเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเขตอำนาจศาลปกครอง โดยที่ในปัจจุบันยังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่บ้าง ว่าคดีพิพาทที่จะต้องฟ้องต่อศาลปกครองเป็นคดีแบบไหน และคดีไหนที่มีลักษณะเป็นข้อพิพาททางแพ่ง ซึ่งต้องฟ้องต่อศาลยุติธรรม แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ผมอยากจะให้คุณน้ำทอง ได้อธิบายให้กับคุณผู้ชมผู้ฟังทราบก่อนนะครับว่า ศาลปกครองมีภารกิจหน้าที่ที่สำคัญอย่างไรบ้าง
ค่ะ ศาลปกครองนะคะเป็นศาลที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายค่ะของการกระทำทางปกครอง หรือจะกล่าวง่ายๆก็คือเป็นศาลที่ถูกตั้งขึ้น เพื่อตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐที่ปรากฏออกมาในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกกฎคำสั่งหรือสัญญาทางปกครอง และก็จากที่กล่าวมานะคะศาลปกครองมีอำนาจตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐ คดีพิพาทที่จะเข้าสู่ศาลปกครองเนี่ยจึงต้องเป็นคดีพิพาทที่มีคู่พิพาทฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเสมอค่ะ และในกรณีที่รัฐพิพาทกับเอกชน เอกชนก็อาจจะเสียเปรียบหน่วยงานของรัฐได้เนื่องจากเอกสารหลักฐานบางอย่างนะคะอยู่ในความครอบครองของคู่กรณีฝ่ายรัฐ การจัดตั้งศาลปกครองขึ้นโดยมีวิธีพิจารณาคดีแบบไต่สวนเนี่ยนะคะ ตุลาการจะไม่ผูกพันกับพยานหลักฐานของคู่กรณี แล้วก็สามารถที่จะแสวงหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้ จึงเป็นการแก้ไขปัญหาความได้เปรียบเสียเปรียบดังกล่าวค่ะ
ครับผม จากที่คุณน้ำทองได้อธิบายความเป็นมาของศาลปกครอง และลักษณะคดีปกครอง จะเห็นได้ว่าศาลปกครองเป็นศาลที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับ ในด้านการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชน ในกรณีที่มีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับการใช้อำนาจของฝ่ายปกครอง ทีนี้มาดูกันครับว่าตัวอย่างคดีที่มีลักษณะที่อาจก่อให้เกิดความสับสนแก่ประชาชนทั่วไปได้ว่าเป็นคดีแพ่งหรือคดีปกครอง และจะต้องนำคดีไปฟ้องที่ศาลไหนมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ เป็นกรณีที่ผู้ฟ้องคดีค่ะ ถูกตัดสิทธิ์ซื้อหรือจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเรามาฟังกันนะคะ ว่าในกรณีแบบนี้เนี่ยจะนำมาฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้หรือเปล่าค่ะ ในการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มีโครงการซื้อหรือจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล อันเป็นการเปิดให้บุคคลทั่วไปสามารถซื้อหรือจองสลากกินแบ่งรัฐบาลล่วงหน้า เพื่อนำไปจำหน่ายในลักษณะของการขายปลีกให้กับผู้บริโภค โดยมีข้อกำหนดให้ตัวแทนจำหน่ายสลากและผู้ซื้อหรือผู้จองล่วงหน้าที่เป็นบุคคลทั่วไปดังกล่าว จะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขอาทิ ต้องจำหน่ายสลากในลักษณะขายปลีกด้วยตนเอง ห้ามนำสลากของตนไปจำหน่ายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ หากตรวจพบนะคะว่ามีการกระทำดังกล่าว จะถือว่าเป็นการผิดเงื่อนไขของการจำหน่ายสลาก แล้วก็จะถูกพิจารณาตัดสิทธิ์ จากการเป็นตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ถูกบอกเลิกสัญญาในทันทีค่ะ เรื่องราวของคดีนี้นะคะ มีอยู่ว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นผู้ลงทะเบียน เป็นผู้ซื้อ แล้วก็จองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อจำหน่ายสลากในลักษณะของการขายปลีกให้กับผู้บริโภคโดยตรง ต่อมาค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มีหนังสือแจ้งยกเลิกการเป็นผู้มีสิทธิ์ทำรายการซื้อหรือจองล่วงหน้า โดยระบุว่าตรวจสอบพบสลากที่นำมาจำหน่ายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ของเอกชน เป็นสลากที่ผู้ฟ้องคดีนะคะ ได้รับจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปจำหน่าย อันเป็นการกระทำความผิดเงื่อนไขที่กำหนดค่ะ ผู้ฟ้องคดีค่ะ อ้างว่าตนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตนเองเป็นปกติ มิได้นำไปขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์แต่อย่างใด การที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยกเลิกการเป็นผู้มีสิทธิ์ซื้อหรือจองล่วงหน้าของตน โดยระบุว่าเป็นการสั่งลงโทษ ถือเป็นการใช้อำนาจทางปกครองโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ทำให้ตนถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต จึงได้ยื่นฟ้องผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อขอให้คืนสิทธิ์และก็ชดใช้ค่าเสียหายจากการขาดรายได้ในการจำหน่ายสลากเป็นเงินจำนวนกว่า หนึ่งแสน บาทค่ะ คดีนะคะมีประเด็นที่จะต้องพิจารณาก่อนว่าการตัดสิทธิ์หรือยกเลิกสิทธิ์ทำรายการซื้อหรือจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล มีลักษณะเป็นข้อพิพาทเกี่ยวกับคำสั่งทางปกครอง หรือสัญญาทางปกครองอันจะถือเป็นคดีปกครองที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองหรือไม่นะคะ ประเด็นนี้ค่ะศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นรัฐวิสาหกิจที่ตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติ มีวัตถุประสงค์ดำเนินกิจการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลและการอื่นที่เกี่ยวข้องตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ จึงมีฐานะเป็นหน่วยงานทางปกครองและผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง แต่อย่างไรก็ตามนะคะการดำเนินการของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยผู้อำนวยการสำนักงานตามมาตราสามสิบห้าวรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในการกำหนดวิธีการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลการคัดเลือกหรือแต่งตั้งบุคคลอื่นเป็นตัวแทนจำหน่ายซึ่งรวมถึงการให้สิทธิ์แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเพื่อทำรายการซื้อหรือจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้น เป็นเพียงการดำเนินกิจการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเปิดให้ซื้อหรือจองสลากกินแบ่งรัฐบาลให้แก่บุคคลทั่วไปเพื่อนำไปจำหน่ายในลักษณะของการขายปลีกให้กับผู้บริโภคเท่านั้น กรณีดังกล่าวนะคะจึงไม่ใช่การใช้อำนาจทางปกครองหรือการดำเนินกิจการทางปกครอง อีกทั้งการรับลงทะเบียนเป็นผู้ซื้อหรือผู้จองล่วงหน้าตามประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มิได้เป็นการทำความตกลงระหว่างผู้ฟ้องคดีกับผู้อำนวยการสำนักงานที่มีลักษณะเป็นสัญญาทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองแต่อย่างใดค่ะคดีดังกล่าวนะคะจึงมิใช่คดีปกครองที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งและอนุสี่แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างในเรื่องของสัญญาค่ะที่มักจะมีคนเข้าใจผิดแล้วก็สับสนค่อนข้างมากเลยทีเดียวว่าสัญญาไหนเนี่ยเป็นสัญญาทางปกครองแล้วก็สัญญาไหนที่เป็นสัญญาทางแพ่งค่ะ
ครับผม สำหรับคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญานะครับที่จะสามารถนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองได้นั้นเนี่ยครับ จะต้องเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองซึ่งสำหรับสัญญาทางปกครองนั้นมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้บัญญัติเกี่ยวกับนิยามของสัญญาทางปกครองไว้ว่าสัญญาทางปกครองหมายความรวมถึงสัญญาที่คู่สัญญาอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือเป็นบุคคลซึ่งกระทำการแทนรัฐ และมีลักษณะเป็นสัญญาสัมปทานสัญญาที่ให้จัดทำบริการสาธารณะ หรือจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภคหรือแสวงประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ คราวนี้เราจะมาพูดถึงตัวอย่างคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาที่มีประเด็นน่าคิดในเรื่องเขตอำนาจศาลกันนะครับว่า โดยตัวอย่างแรกเนี่ยจะเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาจ้างก่อสร้างหอพักบุคลากรทางการแพทย์ว่าสัญญาดังกล่าวนี้เป็นสัญญาทางปกครองหรือเป็นสัญญาทางแพ่งนะครับผม ซึ่งในคดีนี้เนี่ยครับเหตุเกิดจากการที่มหาวิทยาลัยของรัฐแห่งหนึ่งได้ทำสัญญาว่าจ้างบริษัทเอกชนให้ทำการก่อสร้างหอพักบุคลากรคณะแพทยศาสตร์ โดยภายหลังจากที่บริษัทเอกชนคู่สัญญาเนี่ยครับได้ก่อสร้างอาคารจนแล้วเสร็จและส่งมอบงานงวดสุดท้ายพร้อมทั้งขอเบิกเงินค่าช่างเนี่ยครับปรากฏว่า มหาวิทยาลัยของรัฐดังกล่าวเนี่ยครับไม่ได้จ่าย เงินค่าจ้างตามสัญญาและมีหนังสือแจ้งให้บริษัทเอกชนคู่สัญญารับผิดชำระค่าบริการควบคุมงานที่เกินกำหนดเวลาตามสัญญานะครับบริษัทเอกชนคู่สัญญาจึงนำคดีมายื่นฟ้องมหาวิทยาลัยต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ศาลปกครองมีคำพิพากษาให้มหาวิทยาลัยชำระเงินค่าจ้างพร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมายนะครับคดีนี้ศาลปกครองชั้นต้นมีคำสั่งไม่รับคำฟ้องไว้พิจารณาเนื่องจากเห็นว่าสัญญาจ้างก่อสร้างดังกล่าว ไม่ใช่สัญญาทางปกครอง ผู้ฟ้องคดีจึงได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดโดยโต้แย้งว่าหอพักบุคลากรทางการแพทย์ถือเป็นสิ่งสาธารณูปโภคและข้อกำหนดในสัญญามีลักษณะพิเศษที่ให้เอกสิทธิ์แก่มหาวิทยาลัยเพียงฝ่ายเดียวในการบอกเลิกสัญญาได้ สัญญานี้จึงมีลักษณะเป็นสัญญาทางปกครองซึ่งอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครอง ซึ่งคดีนี้นะครับศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่าในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานได้ให้ความหมายของคำว่าสาธารณูปโภคว่าเป็นบริการสาธารณะที่จัดทำเพื่ออำนวยประโยชน์แก่ประชาชนในสิ่งอุปโภคที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตเช่นการไฟฟ้าการประปาการเดินรถประจำทางโทรศัพท์สาธารณูปโภคจึงต้องหมายถึงบริการสาธารณะที่จัดทำเพื่ออำนวยประโยชน์แก่ประชาชน แต่สัญญาก่อสร้างอาคารพิพาทนั้น ก่อสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่พักอาศัยให้กับบุคลากรของมหาวิทยาลัยเท่านั้นมิได้ให้บริการหรืออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนโดยตรงสัญญาดังกล่าวจึงไม่ใช่สัญญาจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภค ส่วนกรณีเอกสิทธิ์ตามสัญญาก็เป็นเพียงข้อตกลงที่ระบุไว้ในสัญญาที่มีรัฐเป็นคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งหากคู่สัญญายินยอมตามข้อตกลงในส่วนนี้ก็สามารถเข้าทำสัญญากับรัฐได้แต่หากไม่ยินยอมก็สามารถปฏิเสธที่จะเข้าเป็นคู่สัญญากับรัฐ การที่ผู้ฟ้องคดีเข้าทำสัญญาพิพาทจึงถือได้ว่ายอมรับถึงข้อตกลงดังกล่าวอีกทั้งเอกสิทธิ์ดังกล่าวก็เป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งที่อาจจะทำให้เป็นสัญญาทางปกครองได้หากครบองค์ประกอบอื่นๆตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง เมื่อสัญญาจ้างก่อสร้างหอพักบุคลากรของมหาวิทยาลัยมิได้มีลักษณะเป็นสัญญาสัมปทาน สัญญาจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภคหรือแสวงประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ และมิใช่ ได้มีลักษณะเป็นสัญญาสัมปทาน และมิใช่สัญญาที่มหาวิทยาลัยมอบให้ผู้ฟ้องคดีเข้าจัดทำบริการสาธารณะโดยตรงหรือเข้าร่วมจัดทำบริการสาธารณะ ตามภารกิจของมหาวิทยาลัย สัญญาก่อสร้างหอพักบุคลากรคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยดังกล่าวจึงไม่ใช่สัญญาทางปกครองข้อพิพาทที่เกิดขึ้นจากสัญญาดังกล่าวจึงไม่ใช่คดีพิพาทที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครอง ครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะพูดถึงกรณีตัวอย่างที่เกี่ยวกับสัญญาจ้างติดตั้งโซลาร์เซลล์กันบ้างนะครับ
ค่ะโซลาร์เซลล์นะคะหรือว่าเซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยถือเป็นทางเลือกนะคะหรือว่านวัตกรรมที่ช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าเป็นพลังงานทดแทนรูปแบบหนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะหน่วยงานของรัฐหลายแห่งนะคะจึงเริ่มมีแนวความคิดที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็หันมาใช้โซลาร์เซลล์เป็นทางเลือกหนึ่งในการประหยัดค่าไฟภายในสำนักงานอันถือเป็นการช่วยประหยัดงบประมาณรายจ่ายของหน่วยงานไปในตัวด้วยนะคะ มีประเด็นพิพาทค่ะตามสัญญาจัดหาแล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์โดยบริษัทผู้รับจ้างเนี่ยเขาโต้แย้งว่าคณะกรรมการตรวจรับพัสดุมีคำสั่งให้ดำเนินงานต่างๆไม่เป็นไปตามสัญญาแล้วก็ตรวจรับงานโดยไม่ชอบ ทำให้การส่งมอบงานล่าช้าถือว่าคณะกรรมการกระทำละเมิดจากการไม่ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามกฎหมายจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองค่ะซึ่งก่อนที่จะไปดูว่าใครถูกใครผิดนะคะต้องยุติก่อนว่าสัญญาที่พิพาทกันอยู่นี้เป็นสัญญาทางปกครองหรือว่าเป็นสัญญาทางแพ่งที่จะอยู่ในอำนาจของศาลยุติธรรมค่ะ เรื่องราวของคดีนะคะมีอยู่ว่าบริษัท เอ ได้ทำสัญญาจัดหาพร้อมติดตั้งโซลาร์เซลล์ภายในอาคารของธนาคารแห่งประเทศไทย และถูกผู้ว่าจ้างสั่งปรับเนื่องจากส่งมอบงานล่าช้า โดยบริษัทเขาก็อ้างว่าคณะกรรมการตรวจรับพัสดุสร้างภาระงานเกินกว่าที่ระบุไว้ในสัญญาทำให้ไม่สามารถเข้าทำงานแล้วก็ส่งมอบงานให้ทันภายในกำหนดระยะเวลาตามสัญญาได้ค่ะ บริษัท เอ นะคะจึงยื่นฟ้องคณะกรรมการตรวจรับพัสดุเพื่อขอให้ศาลปกครองมีคำสั่งให้ปรับเปลี่ยนแก้ไขหรือขยายระยะเวลาทำงานให้เป็นไปตามความเป็นจริงค่ะแล้วก็ขอให้ศาลมีคำสั่งยกเว้นค่าปรับให้แก่ตน คดีมีประเด็นนะคะที่ต้องวินิจฉัยก่อนว่าสัญญาจัดหาพร้อมติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นสัญญาประเภทใด ศาลปกครองสูงสุดค่ะพิจารณาแล้วเห็นว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มีฐานะเป็นนิติบุคคลแล้วก็เป็นหน่วยงานของรัฐที่ไม่ใช่ส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณ มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินภารกิจอันพึงเป็นงานของธนาคารกลางเพื่อดำรงไว้ซึ่งเสถียรภาพทางการเงินระบบสถาบันการเงินและระบบการชำระเงินโดยคำนึงถึงการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจของรัฐบาลด้วย จึงเป็นหน่วยงานทางปกครองประเภทหน่วยงานอื่นของรัฐตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะกรณีตามสัญญาพิพาทซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการจัดหาพร้อมติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่ออนุรักษ์และลดการใช้พลังงานภายในอาคารของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อประโยชน์แก่ธนาคารเองโดยมิได้มีลักษณะเป็นสัญญาสัมปทานสัญญาที่ให้จัดทำบริการสาธารณะหรือจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภคหรือแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติหรือเป็นสัญญาที่ตกลงให้คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งเข้าดำเนินการหรือเข้าร่วมดำเนินการบริการสาธารณะโดยตรง หรือเป็นสัญญาที่มีข้อกำหนดในสัญญาซึ่งมีลักษณะพิเศษ แสดงถึงเอกสิทธิ์ของรัฐ ทั้งนี้นะคะเพื่อให้การใช้อำนาจทางปกครองหรือการดำเนินกิจการทางปกครอง ซึ่งก็คือการบริการสาธารณะบรรลุผล อันจะถือว่าเป็นสัญญาทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองค่ะ เมื่อสัญญาดังกล่าวนะคะมิใช่สัญญาทางปกครอง ข้อพิพาทที่เกิดขึ้นตามสัญญานี้จึงมิใช่คดีปกครองที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุสี่แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองค่ะ
ครับผมสำหรับตัวอย่างสุดท้ายนะครับเราจะมาพูดถึงคดีเกี่ยวกับเรื่องน้ำประปากันบ้างครับโดยที่คดีนี้เนี่ยมีประเด็นว่า เมื่อการประปาถอดมาตรวัดน้ำเพราะติดตั้งโดยสำคัญผิดกรณีแบบนี้จะใช้สิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้หรือไม่นะครับ ซึ่งในคดีนี้เนี่ยผู้ฟ้องคดีฟ้องว่าการประปานครหลวงได้ยกเลิกการใช้น้ำประปาและถอดมาตรวัดน้ำของผู้ฟ้องคดีทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายเนื่องจากไม่สามารถใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันได้ จึงได้ยื่นฟ้องการประปานครหลวงและผู้จัดการสำนักงานการประปาสาขาต่อศาลปกครอง โดยขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองติดตั้งมาตรวัดน้ำประปาใหม่ ให้แก่ผู้ฟ้องคดีดังเดิมและให้ชดใช้ค่าเสียหายพร้อมดอกเบี้ยครับ ซึ่งเมื่อคดีขึ้นสู่ศาลสูงนะครับศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำอันเป็นมูลกรณีพิพาทสืบเนื่องมาจากสัญญา การใช้น้ำประปาซึ่งเป็นการประกอบธุรกิจจำหน่ายน้ำประปาของการประปานครหลวงที่กระทำกับผู้ฟ้องคดี แม้ว่าการประปานครหลวงจะเป็นรัฐรัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการประปานครหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ซึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองและสัญญาดังกล่าวเป็นสัญญาที่คู่สัญญาอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองก็ตาม แต่ลักษณะของสัญญาพิพาทมีวัตถุประสงค์เพียงให้ได้มาซึ่งน้ำประปาเพื่อใช้เป็นการส่วนตัวโดยเฉพาะของผู้ฟ้องคดี โดยไม่มีวัตถุประสงค์ให้ผู้ฟ้องคดีเข้าดำเนินการหรือร่วมดำเนินการจัดทำบริการสาธารณะหรือจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภคซึ่งแม้การประปานครหลวงจะเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขของสัญญาเพียงฝ่ายเดียวแต่ก็เป็นการกำหนดแบบของสัญญาตามปกติของผู้ประกอบการโดยทั่วไป มิได้มีลักษณะพิเศษที่แสดงถึงเอกสิทธิ์ของรัฐมิได้ใช้อำนาจทางปกครองและไม่มีจุดมุ่งหมายที่จะใช้อำนาจทางปกครองแต่อย่างใด ดังนั้น สัญญาการใช้น้ำประปาจึงเป็นสัญญาที่คู่สัญญามุ่งผูกพันบนพื้นฐานแห่งความเสมอภาค อันมีลักษณะเป็นสัญญาทางแพ่ง ข้อพิพาทในคดีนี้จึงไม่มีลักษณะเป็นคดีปกครองที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองครับ
ค่ะ ก็คือสรุปคร่าวๆนะคะในการพิจารณาว่าสัญญาใดเป็นสัญญาทางปกครองหรือไม่ก็ต้องพิจารณาให้ครบสององค์ประกอบเนาะก็คือหนึ่งคู่สัญญาอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือว่าเป็นบุคคลซึ่งกระทำการแทนรัฐสองก็คือลักษณะหรือวัตถุประสงค์ในการทำสัญญาเนาะก็ต้องเป็นไปตามองค์ประกอบที่กฎหมายบัญญัติด้วยค่ะและนี่ก็เป็นตัวอย่างคดีที่ไม่อยู่นะคะในอำนาจของศาลปกครองแต่ว่าเป็นคดีแพ่งที่อยู่ในอำนาจของศาลยุติธรรมค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะก็เดินทางมาถึงช่วงช่วงสุดท้ายกันแล้วเนาะค่ะก่อนจากกันในวันนี้ค่ะฝากทุกท่านติดตามรับชมรับฟังย้อนหลังได้ทาง YouTube ศาลปกครองระยองและ Facebook ของสำนักงานศาลปกครองระยองค่ะในโอกาสต่อไปอุทาหรณ์คดีปกครองจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรโปรดติดตามกันในรายการร่วมคิดร่วมทำเวลาเดิมนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ